เอ๋พรทิพย์โพสต์แรกสะเทือนหัวใจหลังเผชิญมะเร็ง ขอกำลังใจจากทุกคนทำเอาช็อกไปตามๆกันเมื่อทางด้านพระเอกหนุ่มคุณพ่อลูกสองปอณัฐวุฒิได้ออกมาโพสต์ข่าวร้ายว่าภรรยาเอ๋พรทิพย์ป่วยเป็นมะเร็ง ซึ่งในคลิปที่พูดว่าเอ๋เป็นมะเร็งครับพี่ไม่มีเวลามานั่งเสียใจนะนึกออกไหมพี่ก็คิดว่า ต้องทำยังไงต่อไปสงสารจัง และในคลิปยังเผยให้เห็นเอ๋พรทิพย์ที่เข้าขณะเข้ารับการรักษา โดยเจ้าตัวได้พูดด้วยใบหน้าที่เจ็บปวดว่าเจ็บจังเจ็บมาก ยังบอกทิ้งท้ายว่าจะเล่าเรื่องราวอย่างละเอียดผ่านทางช่อง YouTube ปอสกิดเอวันพุธที่ 4 มิถุนายนนี้ โดยล่าสุดทางเอ๋พรทิพย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ครั้งแรกเป็นคลิปในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆ แต่สะเตือนใจขอกำลังใจไว้ว่า เป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะคะ เรื่องราวความจริงของเอ๋ที่ไม่อยากให้เกิดใน YouTube ปอสกิดเอพุธนี้ เวลา 17.00 นะคะ เพราะมีอีโมจิร้องไห้ และใต้โพสต์ก็มีแฟนๆ และเพื่อนดารามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมายเลยเช่นเป้ยปานวาดที่บอกว่า เอ๋ขอให้ผ่านไปให้ได้ และมีสุขภาพที่กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ตายชุติมาคอมเมนต์ว่า ขอให้ปลอดภัยนะคะ นัทมีเรียคอมเมนต์ว่า เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้นะคะพี่เชื่อว่าน้องทำได้ค่ะ